ย้อนอดีตเมื่อไม่นานนะคะ ก็คือ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่สภาวะเกิดขึ้นก็คือตันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจความคิดความรู้สึกสุขภาพนะคะ แต่มีความเชื่อนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ ก็เลย อธิษฐานต่อหน้าพระอาทิตย์ทุกวัน เพราะว่าบ้านอยู่ริมทุ่งนานะคะ อธิษฐานทุกวันขอให้ได้เจอ ผู้ที่ จะมาช่วย ให้ได้พบทางสว่างในในการนี้ อธิษฐานทุกเช้า แล้วก็โอมอโรคยานะคะ ก็เด้งขึ้นมาในจอโทรศัพท์ ก็เลยกดเข้าไปดูเห็นนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ก็คือท่านอาจารย์ปู่ไตรนะคะ เพียงเห็นหน้าได้ยินเสียงนะคะ มันสัมผัสรู้ถึงความเมตตา รู้ว่ารอดแน่ๆ ก็ บอกกับพ่อบ้านนะ ต้องพาฉันไปหาคนนี้ ฉันเชื่อว่าคนนี้ช่วยฉันได้ ถ้าไม่อย่างนั้น ไม่รู้จะอยู่ต่อไปยังไง เพราะว่ามันเดินเดินแล้วมันวูบ แล้วมันเจ็บตัวความรู้สึกก็คือมันเหมือนตัวบวม ตัวมันจะปริแตกมันเจ็บปวดนะคะ ก็เลย ไม่รู้ว่า จะไปยังไงพ่อบ้านบอกว่าค่าน้ำมันก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างเธอจะไปยังไงค่ะ แต่เชื่อว่าฉันไปได้ ฉันจะต้องไปได้ ฉันจะชวนเพื่อนไป ก็เติมน้ำมันช่วยกัน พอได้ไปนะ มันเหมือนได้ถูกปลดล็อกนะคะ ด้วยการได้รับการพัดปัดเป่าเยียวยาด้วยศาสตร์วิชามนตรามหาระงับค่ะ ก็คือ เบาโล่งโปร่งสบายในในครั้งแรกที่ไปจำได้นะคะ ยี่สิบสี่ ตุลา สองพันยี่สิบสาม
อืม
แล้ว ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าให้มาอีกนะ พระคาถา พัดปัดเป่าครั้งหนึ่งดูแล ดูแลเราได้เจ็ดวัน พัดก็รอครบสิบสี่วันนะคะ ก็หาวิธีการไปอีกนะ ไปครั้งนี้ก็เป็นการปลดล็อกชีวิต เพราะว่าได้รับความเบาโล่งโปร่งสบาย มันมีพลังค่ะ พลังนี้เกิดขึ้น เราก็เชื่อว่า เราจะต้องเป็นผู้หนึ่งที่ อยู่ได้ในโลกนี้อีกยาวๆ เพื่อสร้างบุญสร้างบารมีในความเข้าใจนะคะอาจารย์ เสร็จแล้วก็ก็ไปนะ
อืม
ไปครั้งนั้นก่อนไปก็เกิดได้นิมิตฝันนะว่า เห็นเขาทำพิธีแล้วมีบ่อน้ำที่เป็นหินแบบโบราณกลมๆอะค่ะ แล้วเจ้าของพิธีเขาก็เป็นคนแจกขนุนที่เป็นลูกใหญ่มากเท่ากระสอบป่าน แล้วบัวขนุนเนี่ยเท่ากระสอบปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยเนี่ย
อืม
หอมเหลืองอลามเขาก็แจกแจกก็ไปรอรับด้วย พอไป วันที่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ สองพันยี่สิบสาม
อืม
ก็ได้รับโชคลาภในครั้งนั้นปลดล็อกชีวิตแล้วก็ให้มีจิตเบิกบานนะคะ ก็คือได้รับ รางวัลที่สอง ในครั้งนั้น สามใบนะคะ แต่ไปด้วยกันสามคนก็แบ่งกันนะคะ แบ่งกันคนละใบ ทำให้ปลดล็อกชีวิต แล้วก็ยิ่งทำให้เรามีความเชื่อและศรัทธา ในพลังงาน ที่มีอยู่จริงในในโลกนี้ในจักรวาลนี้ ได้รับสัมผัสแล้วรู้สึกเป็นปลื้มปิติว่า ได้รับจริง ได้รับความเมตตาจริงด้วยความเชื่อและศรัทธาว่า ตั้งมั่นเชื่อศรัทธาว่า ในการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเติมก็คือ สร้างบุญสร้างบารมีสร้างความคุณงามความดี เพราะว่าเวลาของคนเรามีไม่มาก
อืม
คำว่าไม่มากหมายถึงอายุคนเราอ่ะไม่รู้จะอยู่ในโลกนี้ได้กี่วัน ค่ะก็เลยทำให้
อืม
มีความ เชื่อแล้วก็มีพลัง พัฒนาในเรื่องของจิต ขึ้นมา
อืม
มันก็เลยทำให้มีกำลังใจมากขึ้นค่ะอาจารย์ว่าสิ่งที่ที่เราทำที่เราได้เจอครูบาอาจารย์ มันเป็นบุญสัมพันธ์แล้วก็มาถูกทางนะคะ ให้ทุกท่านนะที่อยู่ในไลฟ์นะคะญาติมีความเชื่อนะคะ
อืม
ถ้าเราเชื่อ ว่ามีสิ่งนั้นจึงเกิดมี อันนี้คือคำครูบาอาจารย์ที่ท่าน ท่านบอกมา